BMW M2 LCI ลุคภายนอกแต่งให้เป็นตัว Competition ลิ้นหน้า ครอบกระจกข้าง Diffuser หลัง M Performance Carbon Fiber ล้อ BBS FIR ขนาด 19 นิ้ว พร้อมเบรกตัว Competition และโช้ค KW V3 ค้ำตัวถังล่าง Ultra Racing ค้ำตัวถังท้าย ARC เหล็กกันโคลง หน้าหลัง H&R Spoiler M Performance Carbon Fiber ท่อไอเสีย Akrapovic ไทเทเนียม พร้อม Wegner Catless Downpipe เครื่องยนต์จัดเต็มกับเครื่องยนต์ N55 6 สูบขนาด 3.0 ลิตร อัปเกรด Pure Turbo Stage 2 FTP Charge Pipe Intercooler VRSF Coil OKD พร้อมหัวเทียน NGK จูน Stage 3 500 แรงม้า ปั๊มน้ำมันแรงดันสูง Dodge ปั๊มติ๊ก Volvo 450 หม้อน้ำ CSF Oil Cooler CSF กรองอากาศ Eventuri จับคู่เกียร์ Dual Clutch XST Stage 3 ค้ำโช้คหน้า ARC Carbon ภายใน Alcantara สีดำ Stitching สีฟ้า Trim M Performance Dry Carbon เบาะ M Performance พวงมาลัย Alcantara M Performance พร้อม Paddle Shift 3D Design และกระจกมองหลัง Studio AG และ M2 คันนี้เป็นรถย้ายครบสมบูรณ์ทุกจุดปี 2015 เลขไมล์เพียง 30,000 นิดๆ สนนราคาที่ 2.89 ล้านบาทเท่านั้น ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย